ชิมไปทั่วโลก อะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยน้ำปลาร้านัวสี่ภาค ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้โจ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ที่เกาะล้านอยู่นะครับและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่ก็คือจุดชมวิวหลวงปู่ทวดนะครับเป็นจุดมุมสูงที่ใครๆมาที่เกาะล้านก็จะนิยมขึ้นมาดูวิวมุมสูงบนนี้ซึ่งเรามองเห็นข้างล่างนู้นน่ะนั่นคือหาดตะแหวน ถ้าใครจำภาพดีหรือใครเคยมาเกาะล้านจะเห็นนะครับว่าหาดตะแหวนเนี่ยจะเรียกว่าคับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวเรียกว่ามีเรือข้ามไปข้ามมาตลอดทั้งวันนะครับเราจะมองเห็นแต่แบบว่าเป็น ถ้ามามองมุมนี้นะแต่เป็นสีดำๆอยู่ทั่วทั้งหาดแล้วก็ล้ำเข้าไปในทะเลเต็มไปหมดนั่นคือนักท่องเที่ยวนะครับแต่ณวันนี้ ต้องบอกว่าที่เกาะล้านถือว่าถ้าใครชอบท่องเที่ยวในเชิงที่แบบว่าสบายๆและคนไม่เยอะมากนะผมแนะนำเลยต้องรีบมาให้ได้นะครับใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง เราจะเห็นนี่ครับน้ำใสๆสวยๆแล้วก็มีเรียกว่ากิจกรรมทางน้ำเยอะแยะมากมายเลยแล้วที่สำคัญนะครับ สบายสบายถ่ายรูปเนี่ยไม่ต้องมีคนอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวสำหรับเกาะล้านที่เราได้รับความนิยมมากๆนะครับวันนี้ต้องรีบมาเลย อืม เห็นไหมฮะตรงนู้นนะฮะผมจำได้นะ ผมเพิ่งมาไม่นานเนี่ยสี่ห้าเดือนที่แล้วเรียกว่า จะหาที่นั่งบนเก้าอี้ผ้าใบสักตัวบนชายหาดเนี่ยใช้คำว่ายากมากๆนะครับแต่ณวันนี้เราถือว่าเราเที่ยวกันแบบสบายๆเลยไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือแม้กระทั่งวันหยุดก็ยังถือว่าน่าท่องเที่ยวมากๆนะครับที่เกาะล้าน ดูสิ
Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ชเวฟ
สวัสดีครับคุณโจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยูครับ
๊กสวัสดีครับ โอ้ย ขอบคุณที่มาเยือนถึงเกาะล้าน
Umi Sushi
Umi Sushi อูมิแปลว่าทะเล
ทะเลอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าที่เกาะล้านเนี่ยยังมีของดีของเด็ดของอร่อยอีกเพียบโดยเฉพาะร้านนี้
ครับผม
ซึ่งหลายคนจะบอกเฮ้ย เกาะล้านมีร้านอาหารญี่ปุ่นได้ยังไง
ญี่ปุ่นด้วย <laughs> ครับผม
มีทำไมถามว่ามันมีอะมีได้ แต่ผมถามทำไมถึงกล้าเปิดครับพี่ยู
ตอนแรกเราก็ก็คิดเหมือนทั่วๆไปนะเราจะขายทำอะไรทำข้าวมันไก่ทำข้าวขาหมูทำอะไรต่างๆ
อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่ เราเนี่ยคนเกาะเขาทำกันแล้วทีนี้เราเป็นคนจากภายนอก
ครับ
มาทำธุรกิจทีนี้มี concept ร่วมกับหุ้นส่วนนะว่าทำไงก็ได้ ต้องไม่กระทบชุมชนด้วย
อ่า
แล้วก็ไม่กระทบไม่เท่าไหร่ต้องเสริมสร้าง เพิ่มเพิ่มมูลค่าให้เกาะได้ด้วยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่า
ครับ ครับ
ซาซิมิปลาไทยสดโดยตรงจากชาวประมงเกาะล้าน
อืม
ตอนนี้เราเน้นมากนะเน้นว่าทำไมต้องมาจากชาวประมงเกาะล้าน
ครับ
เพราะอะไรไหมฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าอาชีพของชาวประมงของ ของเกาะล้านเนี่ย
อืม
ค่อยๆลดลงลดลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ทำเองไม่ว่าจะเป็นท่าเรือที่ ที่จะเอาเอาปลาขึ้น
อ่า ครับ
เนื่องจากอะไรไหมฮะ
อืม
ค่านิยมของของวัตถุดิบแบบมันลดลง
ครับ
ฮะเราก็เลยเราอยากจะสร้าง value เพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบของชาวประมงโดยตรงจากเกาะล้าน
มีมีมีเรียกว่ามีรสมีกลิ่นของปลาแล้ว มันสู้ลิ้น
มันสู้ลิ้นสู้ฟัน
อืม
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
ซึ่งเมนูทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยนะเป็นปลาไทย
ครับ เป็นปลาไทยถูกต้องนะ
ของเกาะล้านนี่แหละ ครับผม
สดโดยตรงจากชาวประมงเกาะล้านนะครับผมซาชิมิของเรา
ครับอะไรอ่ะเมนูแรกอันไหน
เมนูแรกเดี๋ยวผมให้
ครับ
ทานเป็นปลาเนื้อสดแล่บางนะครับผม
ชิมกันแบบว่า ยังไม่ผ่านซอสอะไรทั้งสิ้นเลยรสชาติแบบว่าธรรมชาติจริงๆนะครับ มันมีมีมีเรียกว่ามีรสมีกลิ่นของปลาแล้ว มันสู้ลิ้น
มันสู้ลิ้นสู้ฟัน
อืม
texture ของอาหารเนื้ออาหารปลาสดที่ดีนะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
ครับ อืม ครับผมมันมันมันเด้งมันเด้งมันหนึบนะ
อันนี้คือผมต้องบอกว่านะนี่คือความอร่อยอันดับต้นต้องบอกอันดับต้นนะ
ครับ
อันดับสองลองก่อนวาซาบิกับพอนสึกับเนื้อปลาด้วยฮะ
ครับอภรสื่อ ครับผม อันนี้ก็เป็นซอสของสูตรที่ร้าน
ใช่ครับผม
ครับ
เป็น original ดั้งเดิมของแบบญี่ปุ่นเลยครับ
โอ้โห
มัน มันเจอกันมันคืออะไรมันคือแบบนี้มันคูณเข้าไป
อืม
ถามว่าบวกยังน้อยไปต้องคูณ
คุณรสชาติ double เลยนะ
อ่าใช่ฮะ
มีความมีความเปรี้ยวหอมกว่าซอสพอสื่อเข้าไปแล้วมันยิ่งชูรสชาติของปลาขึ้นมาเลยนะ เนื้อวากิว
ขอแนะนำฮะตัวนี้วากิว Japan
อืม
ของเรามี certificate ด้วยนะฮะว่าเป็น เอ ห้า จากญี่ปุ่นของแท้
ของแท้เลย
ไม่ใช่ว่าเรามาอ้างอิงกับลูกค้าว่าเอ้ยเรามี เอ ห้า นะแต่ที่ร้านเรามี certificate ที่เรารับมาจากซัพพลายเออร์
ครับ อืม
อันนี้ยังไม่ทานนะ
<laughs> แค่ดมก็ฟินแล้วอ่ะพี่ยูถ้าคนเป็นคนทานเนื้อนี่
โอ้ยสายเนื้อไม่ควรพลาดครับ
อืม อืมผมพูดจากใจนะปกติผมอะไม่เป็นคนไม่ทานเนื้อแต่ผมทานได้ แต่ก็ไม่ได้ทานมานานละแต่ถามว่าทานไหมได้ บางทีเคยเกือบเลิกทานเนื้อไปแล้วด้วยซ้ำ พอกินไปปุ๊บ
ต้องกลับ
ผมจะเลิกทำไมวะ <laughs> ตัวนี้คือปลากุศลาใช่ไหมครับ นี่เนื่องจากเป็นปลาที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะ
ถูกต้องฮะแล้วเป็นปลาต้องบอกว่าไปในตระกูลปลาเก๋าทั้งหมดในท้องทะเลเนี่ย ปลาตัวนี้จะมีมูลค่าสูงสูง
เพราะฉะนั้นผมผมจะได้ได้ชิมมันนิดเดียว
ที่สุด
ไม่งั้นเดี๋ยวหมด
มีอะไรบางอย่างในที่ปลาสดไหมครับสังเกตไหม มันจะมีหนึ่งมันสู้มันสู้กันอยู่มันสู้ระหว่างฟันเรากับยิ่งสู้มากมันไม่ใช่เหนียวนะความเหนียวกับความหนึบเนี่ยมันมันแตกต่างกัน
อืม แล้วถึงครับ
นะตัวนี้จะเป็นความหนึบตัวนี้คือมันปูครับผม
มันปู
มันปูและที่
ครับ ข้างหน้า
ตัวนี้คือแซลมอนฮะถ้าใครอยากทานทานแซลมอนของเราก็มีเป็นซอสเป็นสูตรพิเศษของร้านทางร้านด้วย
ครับ คนถามบอกปลาไทยสดและปลานอกสดไหม
สดครับ
ต้องสดนะ
ต้องสดฮะมาแบบสดฮะ
พี่ยูครับอยากมาอร่อยแบบนี้ที่ Umi Sushi เนี่ยมายังไงครับสมมุติเอาง่ายๆคนจะพูดว่าเราขึ้นท่าเรือมาขึ้นท่าเรือมาเรามาที่นี่ยังไงครับ
อ่า ขึ้นท่าเรือมาเสร็จเรียบร้อยที่บอกไปที่ท่าเรือหน้าบ้านนะฮะ
ครับ
ห่างจากท่าเรือหน้าบ้านประมาณสักไม่ไม่ถึงสามร้อยเมตร
เดินมาก็ได้
เดินมาก็ได้ฮะ
ครับ
ก็อยู่ข้างๆกับวัดใหม่สำราญ
โอ
จะมีอ้ยู่วัดเดียวที่ที่อยู่ในเกาะล้าน
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือฮะ
ครับผมมีช่องทางการติดต่อไหมแบบคนอยากจะมาสำรองที่นั่งหรือโทรมาเช็คก่อนเฮ้ยพี่ยูครับวันนี้มีปลาอะไรมามั่งเนี่ยจ้า
อ่าเช็คก่อนได้ฮะ ก็โทรมาที่ศูนย์ เก้า สี่
ครับ
ห้า สอง หก สาม ห้า ห้า หกครับ
ครับ มี Facebook มีเพจนะ
แล้วก็เพจเพจ มีเพจของเรา Umi Sushi Japanese Restaurant เกาะล้าน
Umi Sushi Restaurant
Japan
อ๋อ Umi Sushi Japanese Restaurant เกาะล้านนะครับผมสมมุติว่าพี่ยูเอ่อลงเรือแล้วมารับเลยได้ไหม
Japanese Japanese Restaurant เกาะล้าน แจ้งมาฮะก่อน
เนี่ย ผมเห็นเด็กขับรถอยู่เนี่ยลูกน้องพี่อะ
ตอน รถไอ้ตัวนี้เป็นลิมูซีนของเราฮะเราจะเรียกเป็นลิมูซีนนะฮะ
<laughs> อืมนะครับ
ก็แจ้งมาฮะถ้าขึ้นทุกคนต้องมาที่เกาะล้านจะขึ้นที่แหลมบริไฮ
ครับ
แจ้งเรามาฮะว่าตอนนี้เริ่มเรือเริ่มเดินทางแล้วนะฮะถ้ามาเรือโดยสารจะใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
สามสิบ สามสิบห้า นาทีแต่ถ้ามีเวลาน้อยนะนั่งสปีดโบ๊ทมา สิบห้า นาที
โอ้โห
มาถึง สิบห้า นาทีทานเสร็จจากตรงนี้แล้วกลับกลับไปที่ฝั่งได้
ก็ได้อ่าแล้วครับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยังไงก็ติดตามกันได้ครับวันนี้ผมลาไปก่อนพร้อมกับ เราต้องช่วยกันทำลายล้างสิ่งที่มันอยู่ตรงข้างหน้าเรานะพี่โอ้โหอร่อยแบบนี้ไม่รอแล้วครับ
เรียนเชิญจัดการ
ครับผม
<laughs> ผมร่วมด้วยนะครับ
ลุย ได้เลยครับพี่ครับมาอ่าผม
กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อฮะ
ชิมไปทั่วโลก